สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอบริการปิดโพรงบ้านค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ใต้ใต้บ้านนะคะ มีปัญหาเรื่องโพรงบ้าน มีสัตว์เลื้อยคลานหรือว่าดินทรุดตัวนะคะ ปัญหาแบบนี้นะคะ สามารถแก้ไขได้ด้วยการปิดโพรงบ้านนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ จะปิดโพรงบ้าน สามารถติดต่อสอบถามกับเราได้นะคะ ร้านเรานะคะ มีทั้งบริการรับปิดโพรงบ้าน ติดติดตั้งหญ้าเทียมนะคะ แล้วก็จำหน่ายหญ้าเทียมค่ะหญ้าเทียมก็นะคะ สามารถติดตั้งได้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นดินพื้นปูน พื้นทราย หรือว่าพื้นพื้นอะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าพื้นที่ลูกค้าจะเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถติดตั้งได้นะคะ แล้วก็มีหญ้าเทียมจำหน่ายด้วยนะคะจำหน่ายในราคาที่ถูกมากๆจนถึงสูงมากๆนะคะ ราคาแต่ละเกรดนะคะ ไม่เท่ากันของเรานะคะ มีราคาหลากหลายเกรดให้เลือกมากมายเลยนะคะ รับรองเลยนะคะว่าหญ้าเทียมนะคะของเราถูกที่สุดนะคะ แล้วก็ดีที่สุดนะคะ แล้วก็บริการต่างๆก็ถูกที่สุดนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาก่อนได้นะคะ หรือว่าเดี๋ยวจะให้ประเมินหน้างานก่อน ก็สามารถส่งรูปหน้างานนะคะ มาให้ช่างหรือว่าแอดมินประเมินได้นะคะ